เฮ้ย นี่ทำอะไรของคุณเนี่ย
ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงฉันหิวอะค่ะ ไม่เตรียมมาหลายวันแล้วอะ ฉันเห็นแล้วฉันอดใจไม่ไหวจริงๆอะ ขอโทษอีกครั้งนึงนะคะเดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณ คุณไม่ได้กินอะไรมา2 วันจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ คือชีวิตฉันตอนนี้มันแย่มากเลยอะค่ะ ค่าเช่าบ้านก็ไม่มี เงินจะกินข้าวสักบาทก็ยังไม่มีเลยค่ะ ฉันต้องกลายเป็นคนเร่ร่อน ค่ำไหนก็นอนนั่นอะ ชีวิตฉันมันดู น่าสมเพชมากเลยค่ะ
งั้น คุณนั่งโต๊ะนี้ก่อนก็ได้ครับ คุณดูตัวสั่นๆนะผมว่า แอร์ในนี้น่าจะหนาวอ่ะถ้าอย่างนั้น คุณเอานี่คุมไว้ก่อนนะ
อีขอทาน นี่พี่เดน พี่ให้อีขอทานมันนั่งแทนที่หนูได้ไงอะ
ชมใจเย็นก่อนนะคือเธอก็แค่หิวอ่ะพี่ก็เลยหาอะไรได้ทานนิดหน่อย
เดี๋ยวกินตัวเหม็นก็ฟุ้งไปทั่วร้านนะสิพี่ไปช่วยมันทำไมอะ
พ่อพี่เขาเคยสอนไว้นะถ้าเกิดเราช่วยเหลือคนดีๆเนี่ยเราจะได้รับสิ่งดีตอบแทนกลับมาเสมอ
ถามจริงเหอะ อีขอทานนี่มันจะตอบแทนอะไรพี่ได้เหรอ แล้วนี่อะไรอ่ะพี่ถึงขั้นถอดสูทที่มันใส่เลยเหรอเนี่ย
กลับไปค่อยซักก็ได้นี่ไม่เห็นเป็นอะไรเลยและอีกอย่างพี่มีเงินซื้อสูทใหม่ตั้งหลายตัวแล้วเวลานี้เขาต้องใช้สูทนี้มากกว่าพี่อีกนะ
ไม่อ่ะหนูว่าแบบนี้มากเกินไปอ่ะ นี่ขอทานใส่หัวไปได้ละบ้านฉันไม่ใช่สถานสงเคราะห์
ชมมาทำอะไรอ่ะ
คุณจะไปไหนอะคะ ในเมื่อคุณไม่คิดจะกินต่อกับฉันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ฉันยอมทิ้งลงพื้น ดีกว่าให้คนอย่างแกกิน เฮ้ย อะไรอ่ะพี่เทน
พี่ลืมไปเลย ว่าวันนี้พี่จะขอชมแต่งงาน
จริงเหรอโรแมนติกจังเลยอ่ะ ขอเลยค่ะ
แต่พี่มาคิดดูแล้วเนี่ย พฤติกรรมของชมในวันนี้เนี่ย พี่ขอคิดดูอีกทีดีกว่า
เอาจริงเนี่ยหนูก็ไม่ได้อยากแต่งงานกับคนอย่างพี่มากนักหรอกนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง หนูนอนกับหุ้นส่วนของพี่ที่ชื่อว่าพี่แพทริกมาเดือนหนึ่งละ
อะไรนะ
อึ้งอะสิ พี่แพทริกเขารวยกว่าพี่ตั้งเยอะ
นี่พูดอะไรของหนู
ก็พี่เทนเนี่ยถือหุ้นแค่ 33% ส่วนพี่แพทริกเนี่ยถือหุ้น 34% สรุปว่าพี่แพทริกถือหุ้นมากกว่าพี่ 1% นั่นก็หมายความว่า พี่แพทริกเขารวยกว่าพี่ไง แล้วพอดีหนูก็เป็นคนที่ชอบคนรวยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเลิกกันเถอะ บาย
คุณ ฉันขอโทษนะ คุณหัวเราะอะไรคะ
ก็เขายังไม่รู้ความจริงอะดิ
ความจริงอะไรเหรอคะ
ก็ไอ้ผู้ชายชื่อแพทริกเนี่ย มันโดนจับไปเมื่อเช้า ข้อหาฟอกเงินตอนนี้เนี่ยมันเป็นบุคคลที่ล้มละลายแล้ว
คือ อะไรคะ
ผมให้คุณ ผมว่าถ้าคุณเอามันไปขายเนี่ยมันน่าจะพอสำหรับค่าเช่าบ้านของคุณนะ ส่วนที่เหลือเนี่ย คุณก็เอาไปตั้งตัวใหม่ได้
ขอบคุณมากค่ะ นี่ฉันไม่รู้ว่าจะตอบแทนคุณยังไงดีเลย
คุณให้ผมมาแล้วครับ ก็คุณช่วยให้ผมไม่ต้องแต่งงานกับชมพู่ไง เป็นอย่างที่พ่อผมบอกจริงด้วย ถ้าเกิดว่าเราช่วยเหลือคนดีๆเนี่ย เราจะได้รับสิ่งดีตอบแทนกลับมาเสมอ งั้นผมขอตัวก่อนนะ
ค่ะ
ขอโทษนะคะ ค่าอาหารค่าไวน์แล้วก็ค่าทำความสะอาดพื้นค่ะทั้งหมด 30,000 บาทค่ะ ชำระผ่านทางไหนดีคะ?